สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดปาล์มสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน พี่น้องชาว YouTube ทั้งหลาย ใครที่ดูมั่งไม่ดูมั่ง วันนี้ มาเป็นเพื่อนน้องจิต
คันสูงกว่านี้ข่อยสิซับบ่ได้ดอกจะว่าบ่
ตัดปาล์ม
เพราะว่าข่อยเตี้ย เขาก็ซับเบียงๆหั่นล่ะแต่ว่าข่อยซับบ่เก่ง
มองนี่เจ้าอัน อันเดียวบ่
นี่เด้อันนึง มันอันที่จริงมันสุกแตะพุ่นน่ะแตะดนมันเลยอันนั้นแหม หูบ่คือจังว่ามันโดนหลายแมงมากินมันแหม อันกระแตกระลอกแหมนั่น เริ่มมากินแล้วตัวนั้นก็ได้
มันแห้งแล้วบ่
มันกระลอกกระแตกิน โอ้ย กระแตกระลอกให้กิน
เอ้า
น้ำเด้อ มันเป็นน้ำเด้อ
โอ้ตาย
ค่อยๆ แล่นแห้งแน่ค่ะรถก็ได้อ่างก็มีรถ รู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 อยู่
อ่ะ โอ้ยมันสิจนว่าสิเน่าบ่ล่ะ
เออมันสุกกระโดดแล้วตัวนี้ ถ้าเข้ามาหุ่นแหม
เสียดายนะ
เออ มันมาความหมูเด้ เข้าสิเก็บเอา
เก็บหมากมันก็เก็บเอาบ่
เออ เก็บเอามาหยังมันล่ะ
โอ้จนว่าสิเน่าบ่ล่ะ
แต่แม่นใหม่ๆคือโตอยู่หัน
หืมเหม็นเลย
มันสิดี แต่มันบ่เน่าไป ทับแล่นออก
มาช่วยมาช่วยมาช่วยเขาเก็บปาล์ม เรามาดูไม่เคยเห็น เขาสิบ่ว่าบ่นางว่าเนา
นะ เขาก็ขอเอาต้านแดงๆแล้วอันต่อไป เขาก็บ่เอา
อันไปแล้วเขาสิหักตะซังบ่ สะเบิ่งสะเบิ่งดูลองสับเบิ่งดูเอา
บ่นะ บ่นะ
อ่ะมึงจับอันนี้กล้องเอาดู เป็นบ่เนาะบ่พี่น้อง
สับเบียงเบียง
นี่บ่
สับเบียงเบียงเออ
นี่บ่
เออก็คือเฮาตัดต้นไม้ล่ะคือเฮาตัดอันนั้นล่ะทับนอกๆก็ได้เออ
สับของเก่าล่ะ
สับเอียงๆนะเอียงๆออกกันเออจั่งซั้นล่ะ สับให้คือเฮาฟันไม้ล่ะ คือเฮาฟันไม้อยากให้มันขาดไหม นั่นล่ะ อยากให้มันขาดเฮาต้องสับเอียงๆนะ
ได้กินแล้วเด้อพี่น้อง
สับขาดจดไป
ไอ้ขี้ลายก็มึงอีก
<laughs> เออคือเฮาฟันมีดน่ะ เออเห็นบ่ เออหันละติ่งมันหน่อยๆหั่น มันบ่อยู่ไกลดอก แล้วก็สับไล่เอียงๆออกเออ มันหน่อยๆเองเด้หมองมันอยู่มันบ่ได้อยู่หลายเด้คือจังอันสารน่ะแหม่ มันสิคือสารหั่นล่ะ มันบ่ได้อยู่เลิกเด้ มันมีติ่งเดียวน้อยๆอยู่นั่นจับอยู่หั่นเพราะเขาสับมันง่ายล่ะอันนี้ เฮาบ่แม่น
บ่แม่น
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่นั่นหมองมันอยู่ติ่งน้อยๆหนึ่ง
สิ่งน้อยๆแต่มันก็เฮ็ดยากว่ะ
คันผู้เขาเฮ็ดเป็นเขาสับจับโลด
นั่นก็มีว่ะ
อันนี้เอาบ่เอาแม่นโลดนี่ตัวนี้จังน้อยก็สิเน่าทิ่ม สองอัน มีดเฮาเด้
บ่ได้เอามา
ข่อยคือถือมาอยู่บ่แม่นบ่ ข่อยทิ่มไว้ไสล่ะฮะ ผู้พุ่นบ่ฮะ เออ เออสุกแล้วล่ะแดงๆอ่ะ เออ เอาออกโลด ซับเบียงๆก็ได้ซับเบียงๆมาทาง
มึงถือกล้องมึงเบิ่ง
<laughs> ซับเบียง <laughs> ซับเบียงเบียง <laughs> กัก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  <laughs> คนสับปาล์มมือใหม่ค่ะ มือใหม่ทุกคนเลยค่ะ อย่าไปหาไก่เด้อหนามเด้อ หนามอย่า เคยอยู่ กะจังสีล่ะ กะสับจังสีล่ะ น้ำปาล์มเด้อ เข้าบ่
ฝังนี่ทำ ได้ละ นี่บ่ เอา
เด้ น้อยๆนี่ จะละ
อันนี้จะแม่นบ่
เออ
เอาอยู่บ่
เจ้าต้องมาสับทางนี้มันค่อยสิได้เอางามันออกนำ มันสับได้ก็สับโลด ขาดแล้วมันบ่หล่นลงน้ำเหมือนติ <laughs> หมดเด้หั่น หมดขั้นบ่หมดแดงบ่ เออ ยาแมวมัน พุ่นละไปพุ่นละเฮา เขาเลิกอยู่อ่ะ
มัน
บ่เห็นหงเด้
มันฝัง ตกใส่มือ หมด
น้ำปาล์มระวังนะ
อุ้ยหมดเลย
หมดขั้นเด้
หมดขั้นบ่
เออ ที่แม่นไว้นี่ไรมันออกเนาะ
เอาไปใส่ตะกร้าเลย
บ่ขึ้นน้ำโมบ่ นี่บ่ขึ้นตะกร้าบ่ <laughs> อันเดี๋ยวเจ้าเห็นบ่ว่าพี่พวนมันบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่น่ะ
ไกลโพด
เออพุ่นซุ่มหนึ่งเลี้ยงหูอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นเขี้ยวขี้พวนเด่น ขี้พวน แต่ว่าบ่เป็นตาหวานซุมนี่คือของอันเมียบักอันนั้นเอาไปเพิ่นเคียนี่บ่เคยกิน
โอ้ได้หลายหลายเติบอยู่เด้นั่น
บ่ โอ้มันหนักเนาะ
เขาก็ขายก็ขายจังซี่บ่
เออเขาก็ขายจังซี่
<laughs> คนถือกล้องให้ไม่รู้เป็นยังไง
<laughs>
เบิดและบ่มองนี่
เออไปพุ่นแล้วฮะ อ้อมงวดนั้นข่อยมาเก็บอันเฮ็ดอันนั้นเนาะผู้เดียวเนาะโอ้ยขาลากสามสี่ดอกเนาะ
ไปหิวหิวอันนี้คนละหู ปรามปรามไม่รู้โลเท่าไหร่โลเขาว่าโลละ3 บาทบ่
จักเขาหอมบ่ฮู้ <laughs> ก็เป็นว่ามาตัดซื่อๆ นั่นว่ามันไปจังไดฮะนี่ล่ะเนาะลงดินพุ่นล่ะ
ลงมาเข้ามาแล้ว
โอ้พี่มาจ้ะไปจ้ะ
มึงเอาเสียงซับเนี่ย
ฮะ
ซับกึกนะ
จับให้เป็นทางบ่
ซับไว้บ่ บ่บ่หมายถึงว่าซับไว้เวลานั้นมันสิบ่ไหลไป
โอ้ ว่าข่อยสิไหลให้เจ้าสิไหลนี่
จักแล้ว <laughs> เออ
บ่ไหลข่อย ย้านแต่เจ้า
เสียมึงสิโดนหนา <laughs> โอ้ย
นี่เด้ นี่เด้ยางก็เด้
ลำบากลำบน
เจ้าก็เบิ่งแหน่
มันพ่อจีแล้วนี่
<laughs> ยางก็มี <laughs> พอกินแล้วเด้นั่น
อืม
แหม่ เว้าให้เขาฟังเนาะสูกูเป็นเทิงเศรษฐีสวนยางเนาะ <laughs> เทิงเศรษฐีสวนปาล์ม <laughs> จักกูสิเอาอันใด
ตัวนี้สี่หรอบ่
มีอันละต้นเนาะ
ห้า
สิมันมึงเนาะเนาะเขาว่า
อันนี้สองบ่ยินนี่สองบ่สาม สาม หก
สาม
เจ็ดนี่เจ็ดด้วยนี่เจ็ดอัน
เก็บไว้จั่งซี้ยามนั้นเราค่อยมาอันง่ายหั้นแหม ยามเรา
เขาจะเอาลงใส่รถเลยบ่ เอาลงใส่รถเลยบ่เอาอันไปปูรถ
เนาะ
อืมไปเอาไปปูใส่ก่อน
มันคือหลายตายแม่นค่ะบัดนี้
เอามาหิวอันนี้นะ
ตอนนี้ นะ
อันเอาผ้าเขียวน่ะไปปูรถ
จั่งซี้
เอานี่เอามา
ไปพุ่นเนาะคันแท่หน้าพุ่นเนาะ
พุ่นแล้ว
โอ้แม่
ฮอดรถพุ่นแล้วไปรถเลยเอาขึ้นรถแล้วก็ขึ้นใส่รถเลย
คือสิเอารถมา
บ่บ่บ่ต้องเข้ามา
ไปหามาอีก
<laughs> ทุลักทุเลน ทุลักทุเลน
เหรอวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน ปิดอันนี้กันพักไปกัน